Scammer คืออะไร ตรวจสอบและป้องกันได้อย่างไร ใครที่เข้ามาดูในช่องจินตนาการความรู้ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม หรือกด See First ให้กับช่องจินตนาการความรู้ด้วยนะครับ มิจฉาชีพ เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราในทุกยุคทุกสมัย หากไม่รู้ทันมิจฉาชีพ ก็อาจจะต้องเสียเงินเสียทองจำนวนมหาศาล ซึ่งหนึ่งในรูปแบบมิจฉาชีพที่ใกล้ตัวคือ Scammer ที่จะหลอกลวงเราผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น อีเมล Facebook หรือ Twitter และยังมีกลวิธีการหลอกลวงหลายรูปแบบ ทำให้เหยื่อหลงเชื่อได้โดยง่าย เรามาทำความเข้าใจกับ Scammer ก่อนนะครับ Scammer คืออะไร Scammer มาจากคำว่า scam S C A M ที่แปลว่า การหลอกลวง ซึ่งโดยคำว่า Scammer ก็คือ ผู้ที่หลอกลวงฉ้อฉลบนโลกออนไลน์ มักมาในหลายรูปแบบ ดังนี้ สแกมบัตรเครดิต โดยจะส่งอีเมลหลอกลวง เพื่อให้ยืนยันข้อมูลบัตรเครดิต เพื่อไม่ให้บัตรถูกอายัด ซึ่งเมื่อสแกมเมอร์ได้ข้อมูลไป ก็จะนำข้อมูลบัตรเครดิตไปใช้ซื้อสินค้า หรือบริการออนไลน์ได้
You suck!
สแกมถูกรางวัล โดยจะส่งอีเมลที่มีเนื้อหาว่า ผู้ได้รับรางวัล แต่จะต้องส่งข้อมูลส่วนบุคคล เช่น เลขบัตรประชาชนเพื่อยืนยันตัวตน หรืออาจจะต้องเสียค่าธรรมเนียมในการรับรางวัล
ว่ายไม่น่าเสี่ยงหรอก
สแกมค่าธรรมเนียมศุลกากร โดยจะตีสนิทเหยื่อผ่านโซเชียลมีเดีย หรือสังคมออนไลน์อื่นๆ บอกว่าจะส่งของมาให้ แต่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมทางศุลกากร และร้องขอให้ช่วยจ่ายในส่วนนี้ Romance Scam คือหนึ่งในรูปแบบของมิจฉาชีพทางออนไลน์ ที่คนตกเป็นเหยื่อมากที่สุด โดยจะหลอกให้เชื่อว่า เป็นหนุ่มต่างชาติฐานะดีมาจีบเหยื่อที่เป็นผู้หญิง แต่ถ้าหากว่าเหยื่อที่เป็นผู้ชาย จะใช้สาวต่างชาติฐานะดีมาจีบเช่นกัน และหลอกเอาเหยื่อจำนวนมากกับเหยื่อในท้ายที่สุด ซึ่ง Romance Scam ยังแบ่งแยกแยกย่อยได้อีกหลายรูปแบบ ทั้งแบบรูปคนจากอินเทอร์เน็ต แบบที่ใช้ตัวตนของตัวเองหลอกลวงจริงๆ และมาเจอเหยื่อถึงประเทศ ทำให้เชื่อว่ามีฐานะร่ำรวย ก่อนจะอ้างว่าเกิดปัญหาทางธุรกิจและขอยืมเงินจากเหยื่อ เป็นต้น วิธีตรวจสอบและป้องกันสแกมเมอร์ 1. ตรวจสอบอีเมลว่าเป็นอีเมลของจริงหรือไม่ กรณีที่เป็นอีเมลที่ได้รับจากธนาคาร หรือองค์กรต่างๆ ควรตรวจสอบให้ดีว่าใช่อีเมลของจริงหรือไม่ ก่อนที่จะคลิกลิงก์ต่างๆที่ส่งมา หรืออาจโทรไปสอบถามโดยตรงว่า ทางธนาคาร หรืออีเมลที่มีการส่งอีเมลลักษณะนี้มาหรือไม่ 2. ตรวจสอบโปรไฟล์ด้วย Search by Image เราสามารถตรวจสอบตัวตนของสแกมเมอร์ได้ในเบื้องต้นว่า รูปที่สแกมเมอร์ใช้เป็นรูปโปรไฟล์นั้นเป็นรูปเจ้าตัวจริงหรือเปล่า โดยเซฟรูปที่ต้องสงสัย กดเข้าเว็บไซต์ image.google.com อัปโหลดรูป เท่านี้จะขึ้นข้อมูลของเจ้าของภาพขึ้นมา และนำไปเทียบประวัติดูว่าตรงกันหรือไม่ ถ้าไม่ตรงให้สงสัยได้เลยว่าเป็นสแกมเมอร์ 3. IP address วิธีนี้ใช้ได้กับอีเมลเท่านั้น ซึ่งสแกมเมอร์ในปัจจุบันมักใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียเป็นส่วนใหญ่ เช่น การจะขอ IP address จาก Facebook สามารถทำได้โดยตรง แต่มีขั้นตอนยุ่งยาก และส่วนใหญ่จะต้องเกี่ยวข้องกับคดีความจึงจะทำได้ 4. ตรวจสอบว่าเป็น romance scam หรือไม่ กรณีที่มีคนไม่รู้จักทักมาในโซเชียล หรือส่งอีเมลมา ให้ตรวจสอบสิ่งต่อไปนี้ ถ้าเข้าข่ายข้อใดให้สงสัยได้เลยว่าเป็นสแกมเมอร์ และควรระวังตัวให้มากๆ ไม่ควรไปพูดคุยโต้ตอบด้วย หรือกดบล็อกการติดต่อไปได้เลย ตรวจสอบว่าเป็นสแกมหรือไม่ ให้สังเกตว่าเป็นชาวต่างชาติ บอกว่าตัวเองมีหน้าที่การงานที่ดี มีรายได้สูง พูดจาอ่อนหวาน และแสดงความสนใจในตัวคุณอย่างรวดเร็ว ติดต่อมาบอกว่าอยากขอยืมเงิน หรือให้นำเช็คไปขึ้นให้ จะเดินทางมาหา แต่เหตุการณ์ที่ทำให้มาหาไม่ได้ และต้องหยิบยืมเงิน หรือให้ออกเงินให้ก่อน ไม่มีญาติพี่น้อง หรือเพื่อนสนิทที่สามารถพึ่งพาเรื่องเงินได้ จึงต้องมาพึ่งคุณ มีหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพออนไลน์ เพราะไม่ทันสังเกต หรือรู้เท่าไม่ถึงการ มีหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพออนไลน์ เพราะไม่ทันสังเกต หรือรู้เท่าไม่ทันกลลวง และในประเภทของสแกมเมอร์นั้น Romance Scammer มีคนตกเป็นเหยื่อมาก เพราะจะมีเทคนิคในการหลอกลวงให้เชื่อ และพูดเกลี้ยกล่อมให้เหยื่อตายใจ และเหยื่อมักเป็นผู้หญิงที่มีอายุจึงไม่รู้ว่ามีมิจฉาชีพประเภทนี้อยู่ด้วย ดังนั้นจึงควรช่วยกันสอดส่องดูแลคนในครอบครัว และคอยแจ้งเตือนรูปแบบของมิจฉาชีพออนไลน์ให้ได้รับรู้ แอดมินอยากจะแนะนำว่าเราไม่ควรโลภ ถ้าหากคุณโลภ โอกาสที่จะทำให้สูญเงินก็มีสูงมากครับ